ข้อที่สอง ค่าของตัวเลขต่อไปนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่เป็นเลขยกกำลัง สองยกกำลังสี่คือสองคูณกันสี่ครั้งก็ได้สิบหก สี่ยกกำลังสองก็คือสี่คูณสี่ก็เป็นสิบหกก็จะได้คำตอบตรงนี้ออกมา ต่อมาทำการหาร สามสิบสอง หารด้วยสิบหก เท่ากับสอง สิบหก หารด้วยแปดก็เท่ากับสอง ก็จะเป็นสองลบด้วยสอง สองลบสองเหลือศูนย์ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ แปดลบหกได้สอง นำสองไปคูณกับเจ็ดสิบสองจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกกับยี่สิบแปดจับมาบวกกันได้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองไปหารด้วยสี่สิบสาม คำตอบที่ได้คือ สี่
Genius Creators คลังข้อสอบสำหรับสอบเข้ามัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่มีข้อสอบมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ข้อทำออนไลน์ มีระบบตรวจข้อสอบ จับเวลา พร้อมสรุปคะแนน สนใจทักหาเรา ทีม Genius Creators ได้เลยค่ะ